อุ้ย เฮ้ยลุงเหี้ยยิงกู มันมีคนอยู่ในนี้แหละ ร่องรอยการนอนใช่ปะมันมีการนอนแล้วทุกคน อะไรก่อไฟไว้ไล่ยุงหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยพี่ใครวะ ไปธุระของผม
นี่กูบ้านกู
ป้าลุงก็ลุงเปิดหน้าคุยผมดิ
ไป
ลุงไม่มีอะไร ลุงอาดักจับใครก็ได้จับดักขโมยใครก็ได้ผมจะไปรู้เหรอ ถ้าลุงบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะเปิดหน้าเลยลุงเปิดหน้ามาไม่จะไล่ผมเลยเฮ้ยลุงเป็นขี้เหรอวะ ผมอยากเห็นหน้าลุงไง ขึ้นลำแล้วบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยลุงเป็นไรวะ เฮ้ยพี่เจอไหมเจอไหม เฮ้ย เนี่ยลุงเป็นคนไม่ดีกูว่าลุงเป็นคนไม่ดีชัวร์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย และวันนี้ผมก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งก่อนผมมากับเด็กซึ่งผมเจอที่พักใครไม่รู้ทุกคนนะ แปลกๆมีคนมาแอบซุ่มๆมองๆ 2-3 รอบทุกคนนะแต่เราจับตัวไม่ได้ เราตามไม่ทันมันวิ่งไวมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าที่พักตรงเนี้ยใครมาสร้างไว้ที่เป็นไฟชีตหนึ่งผืนกองไฟแล้วมีพวกร่องรอยการใช้ใบไม้มาปูนอน เราคิดในแง่ดีไว้ก่อนคือพวกชาวบ้านหรือว่าพวก นายพราน มาสร้างไว้เพื่อดักจับสัตว์ ไปทานกันหรือเปล่า หรือว่า ครั้งก่อนเราตั้งใจอะจะไปหาลุงเลี้ยงผี ที่พักเก่าลุงแต่เรา ก็ยังไม่เจอลุงเลี้ยงผีนะ ผมตอนแรกคิดว่าเป็นลุงเลี้ยงผีสร้างไว้หรือเปล่าเพื่อมาอยู่แล้วก็ใช้ที่สงบสงบในการทำสมาธิกับน้องซาไก เพราะว่าน้องกำลังฟุ้งซ่านเรื่องอดีตอยู่ลุงเลี้ยงผีกำลังหาวิธีควบคุมนะซึ่งออกมาห่างจากชุมชนเพื่อให้เงียบสงบที่สุด เรายังไม่รู้นะคำตอบที่แน่ชัดว่าที่พักนั้นเป็นของใครก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ผมกลับมาคนเดียวทุกคน ไม่ต้องห่วงฮะ ผมพกอาวุธมาพร้อม ประทัดต่างๆที่เก็บไว้ขู่เก็บไว้ไล่มันได้ถ้าเจอตัวมันนะแล้วก็พวกมีดอาคมต่างๆพยันผมเอามาหมด โอเคฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมทีทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พี่แฝดทีแล้วก็ช่องพี่แฝด V2 พี่ฝากกดติดตามฝาก ให้ทีทุกคนนะทั้งเพจ Facebook ก็ YouTube ถ้าพร้อมแล้วผมมาเดินทางไปที่ไอ้ที่พักร้างตรงนั้นทุกคนนะไม่รู้ร้างไม่ร้างแต่เรียกว่าร้างไว้ก่อนทุกคนไป โอเคพี่ ตอนนี้ก็คิดว่าเดินมาได้พักนึงทุกคนนะก็เคยขอได้ถ่ายให้พี่ดูหน่อย ว่าระหว่างทางมันรกแค่ไหนนะทุกคน มันก็มีพักรกบางช่วงก็โล่งบางช่วงพี่ เนี่ย ตรงนี้ทำเลดีมากนะ แล้วก็มันก็เสี่ยงกับการที่ต้องเจอ พวกคนไม่ดีมาทำนู่นทำนี่ที่แบบว่าคิดไม่ดีกับเราก็มีทุกคนนะ เฮ้ยพี่ หลุมอะไรวะเนี่ย ตุ่นเหรอ หรือว่าใครมาขุดทำอะไรวะ เฮ้ยหลุมอะไรวะทุกคน ลมก็พัดไม่หยุดเลยทีนี้ มันคือหลุมอะไรพี่ดูดิ โอ้ ลึกมากทุกคน แปลกๆแล้ว มีใครมาทำอะไร รถมันดักสัตว์ไว้หรือเปล่า นายพรานอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะทุกคน เนี่ยถึงที่โล่งคือโล่งเลยทุกคน ถึงที่รกๆก็คือรกๆเลยทุกคนนะจะบอกให้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเจอมันหรือเปล่าครั้งก่อนผมเจอแต่ว่าเจอแบบไกลๆไม่ค่อยชัดนะ ตามก็ตามไม่ทันนะพี่ๆครั้งก่อนอะ โอ้เริ่มรกแล้วทุกคน มาถูกทางใช่ไหม เกือบลื่นเลยทุกคน ไปเราไปหาคำตอบกันนะทุกคน ไปคำตอบมากว่า ที่พักตรงนั้นมันเป็นของใครใครมาสร้างไว้ แล้วใครเป็นคนที่มาพักมานอนตรงนั้นได้ไง คิดว่าใกล้ถึงแล้วทุกคน ผมขอรีบเดินก่อน ถ้าถึงผมไปรีบถ่ายดูต่อทุกคนไปขอรีบเดินก่อนนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าผมมาถึง จุดที่เป็น ทางเข้าไปของ ที่พัก ใครไม่รู้ มันยอดเขาหรือว่าเป็นในป่าลึกมาก ค่อยๆผมขอค่อยๆซุ่มเข้าไปนะ ขอดูลาดเราดีๆก่อนถ้ามั่นใจค่อยไปดูข้างในถ้าไม่มีใครอยู่นะ ทุกคนเจอไหม นี่คือจุดที่ เป็นที่พักที่มีใบไม้เป็นใช้การนอนทุกคนแต่ว่ามันยังใช้ตรงนี้เป็นในการพักอาศัยนะ ซึ่งยังมีใบไม้อยู่ใช่ปะ มีใบไม้อยู่มันแต่ว่าไฟไม่ได้ก่อไว้ มันอาจจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า ซึ่งมาครั้งก่อนเจอกองไฟมันติดไว้อยู่นะแล้วก็เหมือนมันแอบซุ่มๆมองๆ เสื้อออกเขียวๆเขียวๆเข้มๆทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครั้งก่อนผมมากับเล็กอะ มันก็วิ่งเข้าไปในป่าเพื่อหลบเรา มันต้องมีความลับอะไรสักอย่างที่แบบ เรายังไม่รู้คำตอบ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะว่ามีใครมันอยู่ เราแวะใกล้ๆหรือเปล่า ยังไม่กล้าเข้าไปตอนนี้นะคนเดี๋ยวบูมบ้ามกันไปจะ โดนมันเล่นงานนะทุกคนนะ ผมว่า น่าจะไม่มีใครอยู่รอบๆเพราะว่า อันนี้เราพวกเรายังเดินเข้ามาเลย เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะ ไป ขอถือมีดแป๊บ ทุกคน จะบอกว่าลมแรงมากเลยพี่ ลมโคตรแรง พี่ลองรอกัน วันก่อนมาไม่เจอฟืนใหญ่ท่อนนี้นะเจอปะ แต่วันนี้มาเจอฟืนก้อนใหญ่นะเจอฟืน ท่อนใหญ่กว่าเดิมครั้งก่อนมาเป็นแค่พวกไม้ไผ่ต่างๆนะ ว่าต้องมีอะไรแน่ทุกคน ต้องมีคนอยู่แน่แหละ ร่องรอยการนอนใช่ปะมันมีการนอนแล้วทุกคน อะไรก่อไฟไว้ไล่ยุงหรือเปล่า มันต้องมีที่มาที่ไปทุกคน ต้องหาให้ได้ทุกคนไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้ คือเราสงสัยที่แบบว่าทำไมถึงมาสร้างอย่างนี้ ทางไปทางผ่าน ของบ้านลุงเลี้ยงผี อุ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยพี่ใครวะ ลุงที่ลุงเหรอ
กู
ลุงเป็นใครลุงเปิดหน้าหน่อย
ไม่เปิดมึงไงฮะ
ลุงผมแค่มาสงสัยว่าเป็นที่ของใครลุงมาทำอะไรที่นี่
ที่กู
ทุกคนเจอตัวแล้วเจ้าของที่ ลุงเปิดหน้าหน่อยคุยผมไม่ดีผมไม่ได้มาร้าย ลุงถือไม้เฉยเลยวะ
มาไหม พี่ได้
ผมมาดูว่าเป็นที่ของใครกันแน่ผมเป็นทางผ่านผมไงผมไปธุระของผม
ที่กูบ้านกู
ป้าลุงก็ลุงเปิดหน้าคุยผมดิ
ไป
ไม่ตีผมเฮ้ยลุง เฮ้ยคุยดีๆวะ จะใช้อารมณ์เพื่อ คนไทยปะเนี่ย
กูไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากให้ใครมายุ่งกับกู
เป็นคนบ้าเหรอโรคจิตเหรอ
ว่าใครบ้าฮะ
จะใช้อารมณ์กับผมเฉยทุกคน
ไป
ผมยังไม่ไปผมต้องรู้คำตอบก่อน ผมไม่ได้มาทำร้ายใครครับ
ขโมยอะไรกูไม่มีอะไรขโมย
ผมไม่ได้โจรลุงเป็นโจรหรือเปล่า ฮะ
กูมีอะไรกูไม่มีอะไรนะ
ลุงไม่มีอะไร ลุงอาจดักจับใครก็ได้จับดักขโมยใครก็ได้ผมจะไปรู้เหรอ ถ้าลุงบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะเปิดหน้าเลยลุงเปิดหน้ามา
ไม่เอาเลยไม่เอา
ไล่กูเฉยเลยวะ เฮ้ย พี่อะไรมาเฮ้ย เป็นห่าอะไรวะ เฮ้ยคุยดีดีวะลุง
ไม่ยอมกู ไม่อยากเจอใคร เป็นคนเดียว ไป
แล้วทำไมต้อง ทำร้ายกันทำไมวะเนี่ยลุงเป็นคนไม่ดีกูว่าลุงเป็นคนไม่ดีชัวร์ คนไม่ดีผมว่านะ ถ้าคนดีเขาไม่ทำอย่างนี้ทุกคน ไม่ได้ทุกคนผมต้องให้รู้คำตอบว่าเป็นใครกันแน่ทุกคน ผมไม่สามารถกลับแบบสบายใจได้พี่บอกเลย ผมไม่รู้ว่าถ้าใครมาที่เนี่ยจะเจอดีอะไรหรือเปล่าจะโดนแกเล่นงานหรือเปล่า เพราะผมมาแบบว่า เป็นผู้ชายมาแล้วก็ ผมมีอาวุธติดตัวผมไม่กลัว ลุงคุยกันก่อนดิวะ ลุงคุยกันก่อน เปิดหน้าคุยกันดิถ้าแน่จริงอะอยากรู้เป็นใคร ถ้าเป็นคนดีบริสุทธิ์ใจเปิดหน้าเลย เปิดดิ เอาจะ เปิดดิวะลุง
ไม่ยอมใช่ไหมฮะ
เฮ้ยลุงจะตายลุงให้ผมทุกคนไม่จะไล่ผมเลยเฮ้ยลุงเป็นขี้เหรอวะ
อยากกูเปิดหน้าไป
ผมอยากเห็นหน้าลุงไง
ไปแล้ว
ถ้าลุงบริสุทธิ์ใจจริงเปิดหน้าเลยมาเปิดหน้าคุยกัน เฮ้ย คนจะไล่ตีผมอยู่เลยเว้ยมันไม่บ้าเปล่าวะ
ไม่อยากฆ่าคน
อยากเห็นหน้าเฉยโอ้ย อยากให้ผมต้องใช้กำลังกับลุงก็ลุง ถ้าลุงเป็นอย่างนี้ผมเรียกพวกมาจับลุงแน่ ไม่สนใจหรอกลุงเป็นใครถ้าลุงทำอย่างนี้ผมเรียกคนมาจับแน่ จะมาดักจับคนอื่นได้ไงในป่า ทำร้ายคนอื่นได้ไง โรคจิตเปล่าบ้าเปล่า ฮะ แม่งคลั่งจัดเลยพี่ติดยาเปล่าเฮ้ยลุงติดยาปะเนี่ย เฮ้ยคุยดีดิลุง อะไรวะ ผมไม่รู้ว่าแกเป็นใครที่ไหนแต่แกพูดภาษาไทยนะ เฮ้ย ลุงโรคจิตเปล่าวะ ลุงเป็นคนสติไม่ดีเหรอ หลอนยาหรือว่าอะไร ผมไม่สบายใจพี่ผมกลัวใครจะมาตรงนี้แล้วโดนลุงแกเล่นงานนะ
อยู่คนเดียว
หรือว่าแกสร้างที่พักหลอกล่อให้คนเข้ามาแล้วก็แกคอยแบบ ตบสินทรัพย์เขาอย่างนี้หรือเปล่า
งั้นกูต้องแย่ง
อะไรนะอย่าให้กูต้องยิงเฮ้ยลุงมีอาวุธเหรอ เฮ้ยพี่แกมี เป็นปืนสั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ยพี่แกเริ่มทำท่ามันจะขึ้นลำหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยลุงเป็นไรวะ เฮ้ยพี่เจอไหมเจอไหม เฮ้ย แกลุงอะไรวะ อ่ะ ต้องอยู่ระยะห่าง ไม่ได้พี่ต้องอยู่ห่างเหมือนกันแก เฮ้ยลุงเป็นไรวะ คุยกันดีๆดีวะลุง เฮ้ย เฮ้ยลุงแค่ยิงกู เฮ้ย พี่ลุงแกยิงผม ดีผมหลบแบบหลังกอไผ่ทันนะเมื่อกี้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน สองนัดแล้วสองนัดแล้ว สองนัดแล้วพี่ผมต้องหลบหลังหินก่อนนะ สองนัดแล้วสองนัดแล้ว เฮ้ยวะ เฮ้ยลุงแกตามมาเหรอ เฮ้ยลุงแกตามผมมาเลยพี่ เฮ้ยลุงเป็นไรวะจะใช้อาวุธทำไม เฮ้ยแกซ่อนไหมแกซ่อนไหมในมือจะวะ เฮ้ย ไอ้ลุงไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยคุยกันดีๆวะลุงบ้าเปล่าวะจะยิงทำไม เป็นโจรเหรอ เชี่ยตามกูมาติดๆเลย เอาชีวิตรอดก่อนตอนนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 มึงจะเอาจริงวะ สามนัดติดเลยพี่ เฮ้ยคนขอตัวรอดก่อนทุกคนไป พี่ ผมก็รอฟังอยู่ห่างๆนะ เสียงปืนเงียบไปแล้วพี่ ผมต้องขอไปดูก่อนพี่ผมกังวลว่ะบอกเลย กังวลมากกลัวแกทำร้ายคนอื่นต่อ ผมก็ไปทางเมื่อกี้นะทางเดิม อ๋อทางก็โลกมากเลย เฮ้ยลุงแกแม่ง มันเกินไปพี่แกใช้อาวุธกับผมนะ ตอนแรกผมคิดจะไม่มีทุกคนแต่ว่าผมว่าเป็นแบบสั้นนะทุกคนผมไม่อยากพูดคำนั้นบ่อยๆมันจะโดนแบรนด์หรือว่าโดนแบบตักเตือนทุกคนนะ คำว่าอาวุธอย่างเงี้ยอาวุธที่ผมจะพูดอะ แกได้เป็นแบบสั้นทุกคนแกพกเหน็บเอวไว้พี่ น่าเหน็บเอวไว้แน่ผมมองไม่เห็นตอนแรกอะแกเดินมา แกถือไม้มานะ แต่ผมได้ เห็นว่าแกทำท่าแล้วก็ขู่ผมบอกว่าอยากโดนอยากโดนยิงอยากโดนยิงผมรู้นะแกมีอาวุธแน่พี่ แกอยู่วะทุกคนผมมาถึงแล้ว ผมคิดว่าแกก็คงไม่อยากจะยิงผมเยอะเพราะว่า แกต้องเก็บพวกลูกกระสุนต่างๆไว้ใช้นะ ไว้ล่าสัตว์หรือว่าไว้ผมว่าไว้ทำอะไรสักอย่างที่แบบ ปล้นคนหรือว่าอะไรคนหรือเปล่า ถึงว่า มันมาถึงแล้วทุกคน อยู่ปะวะ พี่ผมไม่เจอใครแล้ววะ ผมไม่เจอใครแล้ววะพี่ ไหนวะ พี่ผมตกใจมากเมื่อกี้เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย คือเขาไม่พูดไม่จานะ ไล่อย่างเดียวแล้วจะเอาไม้ตี จบด้วยการใช้อาวุธไล่ยิงผมทุกคน ไหนวะ คนน่ากลัวเลยพี่ ผมมาคนเดียวไม่คิดว่าต้องมาเจอแกทำกับผมขนาดนี้นะทุกคน ผมว่าแกต้องมีอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้คำตอบว่า แกมาสร้างที่พักที่ทำไม แกแอบมาตรงนี้ทำไมคนเดียว แล้วก็มันเป็นที่แบบว่า แหล่งที่เป็นทางผ่านเราเดินไปหาลุงเลี้ยงผีเส้นเนี้ยทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ เจอลุงเลี้ยงผีที่ผมไปดูครั้งก่อนนะแค่ไม่ถ่ายให้พี่ดูผมยังไม่เจอลุงเลี้ยงผี ไม่รู้ว่าลุงเลี้ยงผีแกไปที่เก่าแกที่เป็นน้ำตกหรือเปล่า นั่นที่แรกๆที่แกอยู่ที่แรกเลย โอเคพี่ ผมขอ กลับไปก่อนแล้วก็ไปบอกเรื่องราวนี้ให้เล็กฟัง แล้วชวนเล็ก มา จัดการมันอีกทุกคนแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาผมคิดว่าผมไม่สามารถมาคนเดียวได้มันเสี่ยงมากเลยพี่ ไม่คิดว่าแกใช้อาวุธอย่างนี้ทุกคนครั้งก่อนมาแกแค่ซุ่มๆมองๆแล้วก็เป็นเสื้อที่ผม เจอจริงด้วยทุกคนเสื้อออกเขียวๆเข้มๆหน่อยๆพี่ จริงๆแล้วเสื้อเขียวจริงพี่แปลว่าวันนั้นตาผมไม่ได้ลายผมเห็นจริง แล้วก็ผม คิดว่าเป็นไม่ใช่คนปกติอ่ะเป็นไม่โจรก็พวกแบบคิดไม่ดีกับคนทั่วไปทุกคนไม่ใช่คนปกติแค่นั้นแหละทุกคน ไป พี่ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทีนะทุกคนให้ผมจัดการมันให้ได้เร็วๆ ผมไม่อยากให้มันทำร้ายคนอื่นต่อทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีทุกคนนะไปพี่ไป